กดเจอกันเป็นเกมที่3อีกแล้วกับ user 15517อะไรเนี่ย นะเทพหมาก10ตำรา มาเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่า มันจะเป็นเกมตัดสินแล้ว ว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะใครจะเป็นตัวยืนหนึ่งที่แท้จริง มา ให้มันรู้กันไปเลย ขุนเหรอ ให้ดีก็ขึ้นตรงกลางไปเลยอะเรือเขา2ลำใช่ไหมก็จัดไปเลย เรือ2ลำถ้าคิดว่ามีเรือ2ลำแล้วจะลุยก็ลุยกันไป ป้าบ โหลูกหมากมาแรงจริงเว้ย ต้องกินทิ้งก่อนครับตัวหนึ่ง กินทิ้งก่อนอีกตัวหนึ่ง ต้องไล่กินทิ้งบอกเลยนะกินเฉยๆไม่ได้ต้องกินทิ้งอย่างเดียวกินทิ้งอีกตัวหนึ่ง บล็อก โอ้ย ผมว่านะถ้าคนบ้าจริงๆจะเดินโคนดัมลงมาอีกดัมซูโมโตะเข้ามาแต่ว่านี้เขาแบบว่าอาจจะยังบ้าไม่เพียงพอ <laughs> ถ้าเป็นอาจารย์ผมสมัยก่อนเนี่ยเขาเดินมาแน่นอนนะดัมโคนเข้ามาแน่นอน แบบนี้ก็ต้องมาเริ่มคิดแล้วว่าจะเป็นยังไงนะรูปทรง ยุคแบบนี้กินเข้าไปก่อนครับ ผมว่าเขาคงจะ 1,600 จริงๆอ่ะ ดูบุกดูเดือดมากเลยเนี่ย ไปหิวมาจากไหนวะ ขึ้นขุนมาดามใจก่อนแล้วกันนะ ดูแล้วไม่ไหวปะ ฝ่ายมาแรงเหลือเกิน ขึ้นขุนมาดามใจกันก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราก็เดินเรือนะคือเบี้ย2ตัวนี้ชาตินี้คงไม่เดินแล้วล่ะตัวเนี้ย <laughs> คงไม่เอาละ เกมนี้คงไม่เอานะไปจับลูกคาดกินเรืออยู่อุ้ย อุ้ยโดนได้นะเนี่ย โดนได้นะอีกฝ่ายโดนได้นะ ถ้าเป็นตำแหน่งนี้เหรอกิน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  ไม่รู้ใจผมรู้สึกว่า อ๋อ ผมรู้แล้วเขาจะเดินอะไรคือเขาจะเดินโคนมาไล่ม้าผมเว้ยแล้วก็โคนด้านหลังผมจะขาด ถือว่าเขาเดินเร็วแต่ว่า เขามีแต้มมั้ยเนี่ยเดินเร็วแบบมีแต้ม อ๋อมันจริงๆมันไม่ขาดนะถ้ายังมีตัวนี้ผูกอยู่ โอเคผมอาจจะต้องยอมให้เขา เอาโคนมาแลกม้าผมไปนะ มันคงได้แค่นี้จริงๆ ทำไงดีวะทำไงดีทำไงดีทำไงดี คงต้องตาเนี่ยคือจริงๆตอนแรกอะกะว่าจะเอาเรือเนี่ยไปทิ้งตัวแล้วเข้าลุยเลยได้ไหมแต่คำตอบก็คือก็คงไม่ได้อะนะถูกไหม เราคงไปทำแบบนั้นบ่ได้อะ เพราะว่าพื้นที่ในการเดินเรือมันไม่มีแล้วแบบเราจะไปวาร์ปเอาอีกตัวหนึ่งเข้าไปไม่ได้อย่างน้อยมันต้องประมาณทีสองทีแต่สถานการณ์ข้างหน้าคือต้องแก้ไขแล้ว อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าก็เราก็เอาตามนี้กัน รูปนี้ก็คงต้องทิมเบี้ยเนาะเพราะว่าไม่งั้นลำบากแน่นอน เขาทิมเบี้ยเตรียมจะมาแลกนะ อะไรกันนักกันหนาวะนะพี่ พี่หิวมาจากไหนวะ กะจะบุกไม่ได้เลยไงวะ เขาคือดูแล้วเขาคงกะจะเผด็จศึกผมให้ได้เลยนะไม่รู้เขาเป็นอะไรอะนะ เรือลำนี้แล้วกันนะทุกคน ดูแล้วคงไม่จบง่ายๆว่ะ เขาคงต้องกินม้าผมก่อนนะด่านแรกก็เราก็ต้องเอาม้ากินนะตามแผน ด่านนี้เขากินเบี้ยมาเราก็คงกินตอบหรืออาจจะไม่กินก็ได้อาจจะเอาเรือไปจับม้าเขาก่อนสักทีหนึ่งโอเค อาจจะเอาไปเรือไปจับม้าก่อนสักทีหนึ่งนะเผื่อก็เดินไม่ดีแล้วก็ม้าลุกแล้วก็เรือหวดลุกจนไปเลย แต่มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกมั้ง ถูกไหมฮะ มือระดับนี้ 1,600 จะ 1,700 แล้ว ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก แต่ถ้าเอาจริงม้าเขาเป็นแผลจริงๆนะเนี่ยม้ามีแผลจริงตัวนี้ ทิ้งเรือเข้าไปดอกนี้คือเขาคงกะว่าโถมเข้ามาเต็มที่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย แต่ว่าการโถมของเขามันหมดละ <laughs> มันหมดพลังแล้ว เราแค่ได้ไปไล่เก็บกินต่อแค่นั้นเองถ้าเราเก็บกินเขาได้หมดเราก็ชนะนะ โอกาสพลิกผมว่ายาก โอ้มาตามแต้มเว้ย ถ้าเราม้าลุกเขาจะเรือกินทันที ลุก กิน ตานี้กัน วัดใจไปเลยคือผมไม่กินเบี้ยตัวนี้นะผมรู้สึกว่าเบี้ยตัวนี้มันเป็น junk food <laughs> เราไม่เอา เราจะไม่กินนะเราจะไม่กิน junk food ถ้าเกิดว่าเรากินเบี้ยตัวเนี้ยแล้วถ้าเกิดเขาเอาเรือลงมาเล่นเราจะขาดตาลุกจนแต่แบบเนี้ยเรามีตาลุกจนได้เขาจะไม่แบบ เขาจะไม่ทำอะไรผีผาม ถ้าว่ากันตามตรง โอเคเขาจะเอา เรือเข้ามาเล่นหลังเราละ เราก็ทิ่มเบี้ยเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เตรียมตัวเอาโคนขึ้นไปนะโคนไปดามใจด้านบน แบบนี้เหรอแบบนี้เขาจะไปกินนู่นกินนี่ใช่ไหมเราไม่สนครับเราเอาโคนขึ้นไปอย่างเดียวครับนี่โคนอย่างเดียวโคนล้วนๆตัวใหญ่ล้วน เขาเดินม้าเหรอเราน่าจะลุกทีนึง ขุนเขาจะกระเด็นใช่ไหมครับเราเอาเรือกด ไม่รู้นะอาจจะผิดก็ได้นะคือใจคุณผู้ชมอาจจะแบบ เดินโคนเดินอะไรงี้ไหมไม่ครับ ผมรู้สึกว่าผมวันนี้ผมโดนมาหลายเกมแล้ว ขอเดินแบบชัวร์ๆแล้วกันนะมันนะเข้าใจผมนิดนึง วันนี้ผม blunder มาหลายเกมแล้ว ขอแบบเดินชัวร์ๆหน่อย หลบเลยไหมอ่ะหลบเลยหลบหลบหลบไปข้างล่างเลยไม่จุงไม่กินเลยทักอย่างอ่ะ โอ้อยากลุกเลยลุกเลยเอาตามบายเต็มที่ตามบาย ถ้าแบบนี้เนี่ยผมอาจจะกินนะ ดิว แบบนี้ดิวลงตัว หมดแล้วมันจบแล้วพี่ user หมาก10ตำรา ลุกโจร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  ลุกโจรไหมขอดูก่อนนะชัวร์นะชัวร์นะลุกโจร ถือว่าเป็นเกมที่ตึงมากนะเพราะว่าคือต่างฝ่ายต่างบุกสวนกันไปบุกสวนกันมานะ โอเคเกมนี้สบายใจละพอดีกว่าวันนี้ <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะฮะนี่เลยครับหนังสือคู่มือหมากรุกไทยนะฉบับม้าโยงขวาปราบม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะใครมีปัญหากับม้าเทียมเบี้ยคู่กลาง เรียนเชิญมาทางนี้ดูใต้คลิปด้านล่างนะหนังสือเป็นแบบปกแข็งนะคือทำไว้ดีมากนะครับนี่นะ เขียนอธิบายเนี่ยคืออธิบายเยอะมากหนังสือหมากรุกส่วนใหญ่ pain point คือคนไม่ชอบอธิบายให้ไปดูกันเอาเองว่าเอ้ยรูปหมากเป็นต่อแล้วจบหรือเป็นรองแล้วจบเดินกันยังไงจบ อันนี้อธิบาย เป็นขั้นเป็นตอนนะแต่ยังไงก็ตามนะควรอ่านคู่กับ กระดานหมากรุกไทยด้วยนะควรแบบมานั่งเปิดแล้วก็ อ่านควบคู่ไปด้วยอย่าไปอ่านแบบอย่างเงี้ยอ่านเฉยๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะเพราะว่าเราจินตนาการได้ไม่เพียงพอหรอกแต่แบบนี้เห็นไหมมีท่อนแยกมีอะไรเงี้ยลองดูแล้วกันนะครับใครชอบหมากรุกไทยหรืออยากจะเก็บเป็นที่ระลึกเป็นของสะสมมีจำนวนจำกัดนะใต้คลิปนี้เลยนะลาไปก่อนนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับนะครับบ๊ายบายครับทุกคน